สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสิ้นคิดแต่ไม่สิ้นธรรม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความรักครับ แต่ไม่ใช่ความรักแบบหนุ่มสาวทั่วๆไปนะ เป็นความรักที่หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมาก เพราะปกติแล้วเวลาเราพูดถึงความรัก เรามักจะนึกถึงการเป็นเจ้าของ การครอบครอง การอยากอยู่ใกล้ อยากกอด อยากหอม แต่ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้คือ ความรักที่ปราศจากความอยากเหล่านี้เลยค่ะ
ลองคิดดูนะครับ ถ้าความรักของเราไม่มีความอยากได้อยากมีอยากเป็นเจ้าของ ไม่มีความตัณหาเจือปนเลย มีแต่ความปรารถนาดี มีแต่ความเมตตา ถามจริงว่าถ้าเราไม่กอดไม่หอมเขา เห็นเขาไปเป็นแฟนคนอื่น เราจะทุกข์ไหม
ถ้าตามหลักการนี้คือ ไม่ทุกข์เลยค่ะ มีแต่ความยินดีด้วยซ้ำที่เขาได้เจอสิ่งที่ดี ได้มีความสุข แต่มันฟังดูเป็นอุดมคติที่ยากจะทำให้เป็นจริงได้ในโลกปัจจุบันนะคะ
นั่นแหละครับจุดที่น่าสนใจ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะมีความรักแบบนี้จริงไหม เพราะอะไรเพราะมันอยากเป็นเจ้าของไงครับ แค่หมาเราไปเล่นสนิทกับคนอื่นมากกว่าเรายังอิจฉาเลยอย่าไปพูดถึงคนเลย จริงไหม
จริงค่ะ เราอยากเป็นเจ้าของ อยากครอบครอง อยากกอด อยากหอม เห็นใครมาใกล้ อย่าว่าแต่จับมือเลย แค่ไปนั่งใกล้กับตาขวางใส่ละ ใจมันไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นแบบนั้น ความทุกข์มันจะไปไหน
ความรักแบบไร้ความทุกข์มีแต่ผู้ที่มีความรักประหนึ่งพระพุทธเจ้าครับ ท่านมีความเมตตา เรียกความรักของท่านว่า ความเมตตาที่ไม่มีปรารถนาสิ่งใดเลย ท่านทำเพื่อคนอื่น ยอมเดินวันหนึ่งหลายกิโล เพื่อให้ประโยชน์กับคนในกลุ่มต่างๆ ยอมเดินไปทั่วประเทศของท่าน เพื่อให้ประโยชน์กับคนหมู่มาก โดยไม่หวังสิ่งใด ไม่หวังเลยแม้แต่ทรัพย์สมบัติท่านก็ไม่เคยหวัง ไม่ได้หวังท่านจารึกไปที่ไหนก็เวียนไปไม่ได้อยู่ แม้แต่อาหารท่านก็ฉันแค่มื้อเดียว ไม่ได้หวังอะไรเลย เห็นไหมครับ ไม่ได้อยากกอดอยากหอม ไม่ได้อยากเป็นเจ้าของเขา มีแต่ความปรารถนาที่จะให้เขาได้เข้าถึงมรรคผลนิพพาน ฟังแล้วรู้สึกเลยว่า ความเมตตานั้นเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์จริงๆ
ลองสังเกตง่ายๆ เวลาคนที่มีความเมตตามากๆในความรักเนี่ย เวลาแฟนเรามีคนที่ดีกว่า หรือเราเข้าใจว่าคนนั้นเหนือกว่า แฟนเราไปคุยกับเขา ไปอยู่กับเขา เราจะทุกข์ แต่เราจะไม่ขัดขวาง เราจะยอม เรียกว่ายอมตัดเนื้อตัวเองเพื่อให้คนที่เรารักมีความสุข
ใช่ครับ พอรู้ว่าอยู่กับเรากัดก้อนเกลือกิน เอาไปเจอกับคนที่ดีกว่าพร้อมกว่า เราจะไม่ขัดขวางเขา แต่ถ้าคนที่มีความปรารถนาอยากครอบครองมาก ผู้นี้มึง ถ้ามึงไปใกล้คนอื่นกำปั้นปลิวเลยครับ แข้งปลิวก่อนเลย ผู้หญิงก็จะขมึงตาเขียว เข้าโรงพยาบาลเป็นระนาบเลยนะ มวยไทยอย่าออกดูดีๆนะสังเกตเลยนะ
แต่คนที่มีเมตตามากไม่เป็นอย่างนั้นค่ะ เขาจะยอมทุกข์เฉพาะตัวเขาเอง แต่เขาจะยอมให้คนที่เรารักมีความสุข เหมือนพ่อเหมือนแม่เลยค่ะ พ่อแม่นี่จะมีเมตตามาก ถามว่าอยากกอดอยากหอมลูกไหม อยากค่ะ อยากเป็นเจ้าของลูกไหม อยาก แต่ก็ยอมให้ลูกตัวเองไปกับคนอื่นได้ ยอมเพราะอะไร เพราะเมตตามากกว่า รักที่บริสุทธิ์
คำว่ารักที่บริสุทธิ์คือรักที่มีแต่รักเหมือนพระพุทธเจ้า ไม่มีความหวังใดๆ มีวิธีนี้วิธีเดียวที่จะรักด้วยความไม่ทุกข์ที่เหลือทุกข์ทั้งนั้น ความรักจะเปลี่ยนเป็นเพียงแค่ภาระเท่านั้นเอง
จริงค่ะ ความอยากที่มันลดลงมันจะเหลือแค่ภาระ เหมือนรถที่เรามี ตอนแรก ๆ นี่โอ้โห แทบจะเอาเข้าห้องนอนด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้ตากฝนก็ตากไปเหอะ เดินผ่านนี่แทบจะไม่เช็ดแล้วนะ เมื่อก่อนนี่แทบจะเอาเสื่อมาปูนอนด้วย เช็ดอยู่นั่นนะไม่ได้ขี่ก็เช็ด ฝุ่นจับไม่ได้ หลังๆมานี่แล้วแต่มีคาแคร์ก็เดี๋ยวค่อยไปเข้า เห็นไหมคะมันเปลี่ยนไป
อารมณ์เหมือนมีสาวคนแรกๆเลยครับเหมือนกันหมดสังเกตสิเหมือนกันหมดเลยเพราะมันคือตัวเดียวกันไงครับมันคือตัวตัณหาตัวกิเลสตัวเดียวกันเพียงแค่มันเปลี่ยนวัตถุแค่นั้นเอง
โอ้โห เห็นเลยว่าไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้เราทุกข์
เมื่อก่อนครูบาฉายท่านเล่าว่าตอนซื้อรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เนี่ยใครจะมาจับไม่ได้เลยนะ ห้ามขนาดจะเอาไปเข้า car care เราก็ต้องแบบเฝ้าห่วงครับ ใครจะมาจับไม่ได้เลยนะเช็ดทุกวันขอแค่ได้เช็ดขอแค่ได้สตาร์ทไม่ขี่หรอกครับ หลังๆมานี่พอผ่านกาลเวลาไปเนี่ย เอาโยนกุญแจให้เขาเอาไปขี่หน่อยเว้ย คิดดูว่ารถซื้อมาปีกว่าวิ่งไม่ถึง 2,000 กิโลซื้อมาจอดคันนั้นก็ใหญ่ก็ขับยากไง
แล้วไอ้กิเลสตัณหาตัวเนี้ยที่มันชอบวิ่งเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยครูบามีสิ่งอะไรที่ทำลายมันได้บ้างคะ
มีครับ สิ่งที่จะทำลายตัณหาได้คือปัญญา แต่ปัญญาจะมีได้ก็ต้องมีความสงบเมื่อจิตเข้าถึงความสงบจะเห็นเลยว่าจิตเป็นอิสระจากตัณหาเป็นอย่างไร จึงรู้ หนทางแห่งมรรคตรงนั้น เพราะรู้ว่าไม่มีเหตุ จิตที่สงบนี้ไม่มีเหตุแห่งตัณหาปรากฏ นั่นแหละครับมรรคจึงเป็นผู้รู้แจ้งในหนทาง จึงเป็นผู้ทำจิตให้สงบระงับอยู่ตลอดเวลาที่เหลือคือการฝึกจิตให้สงบเท่านั้นเองไม่มีทางอื่น
ไม่ใช่ว่าทุกข์ทุกข์นี่เป็นธรรมดาอย่างนี้ เหมือนเด็กสมัยนี้เขาเข้าใจยังไงรู้ไหมคะ เด็กสมัยนี้เขาเข้าใจว่าชีวิตเราเนี่ยเป็นธรรมดา ความทุกข์เป็นธรรมดา ทุกอย่างเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติของกิเลสสิครับมันยังไม่ทุกข์จนมันสุดๆเฉยๆหรอก มันยังพอทนอยู่ครับมันจะนำไปสู่การเป็นราคะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ
นี่แหละค่ะ ธรรมะเห็นความเป็นจริงของมันอยู่อย่างนั้น
ถูกต้องครับความรักที่ไร้ซึ่งการครอบครองอาจจะฟังดูเป็นไปไม่ได้ในความคิดของคนทั่วไปแต่ในทางธรรมแล้วมันคือหนทางสู่การพ้นทุกข์ที่แท้จริงครับ
แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่าความรักแบบนี้มีอยู่จริงไหม หรือคุณพร้อมที่จะก้าวข้ามความอยากเป็นเจ้าของ เพื่อสัมผัสกับความรักที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงหรือยัง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ